ช่วงนี้เป็นหูตึงแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ผมไม่ได้หูตึง หูดับหูไม่ค่อยดีสมมติว่ามีสองข้างใช่ป่ะ
เออ
ข้างหนึ่งเนี่ยได้ยินประมาณสามสิบข้างหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือข้างนี้
เกิดเกิดเพราะ
เพราะมันเออ
ก็คือการเป็นดีเจเราใส่
อ่า
headphone
อ๋อเห
อ่า
แล้วสมัยก่อนเนี่ยเธอห้องจัดรายการไม่ได้เหมือนสมัยหอยที่มาอยู่
รอ
อ่า
แบบดิจิตอลอ่ะเป็นแบบ
อ่า
อ่า
ลำโพงโบราณโบราณแล้วอาจารย์พี่เต้ยุทธนา
อ่า
เฮ้ยมันต้องแบบเปิดเพลงดังๆมันๆมันถึงกระแทกอารมณ์บิ้วอารมณ์เราก็เปิดเลยลำโพงดังใส่หูฟังดังบังบังบังหลังจากนั้นเรามาทำงานแล้วก็รับโทรศัพท์เอ๊ะทำไมแบบข้างนี้ได้ยินชัดข้างนี้ได้ยินน้อยลงอะไรเงี้
อ่า อ่า
อ่า
ย ก็ไปตรวจเช็คก็คือข้างเนี้ย
อ่า
สมรรถภาพการฟังนั้นมันเสื่อม
เสื่อมเหรอ
อ่า
ก่อนวัยอันควร
ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
แต่ถ้าสมรรถภาพทางเพศมันเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
มันจะสวนกัน ลองไหมลองไหม
มันนี่
ไม่ลอง
เออ
ไม่ลองทำไมล่ะ
เออหูนี่โอเคแต่ข้างข้างล่างมีมีตึงด้วยเหรอครับผม
โอ้โห หมายถึงขานะตึง เส้นตึงมากนะ
มันได้ใช้เหรอทุกวันนี้มันได้ใช้ไหม
เราไม่ได้ใช้คนอื่นใช้หมายถึงขานะแฮะ บ้าเหรอ
เอาเมื่อกี้ถามเรื่องหูไปแล้วเหรอเนี่ย
ยังยังหูอยู่ยังหู
ยังหูผมว่า
นี่มีคนไหว้ไหมทุกวันนี้มีเด็กไหว้ไหม
เออเออมี มี
อย่างน้อยก็คือไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออแล้วตอนนี้ยังเป็นดีแบบจัดอะไรพวกนี้ไหม
จ๋า เออวิทยุไม่ได้จัดแล้วแต่ว่าเราจัดรายการข่าวสดใช่ป่ะ
อ่า
แล้วจะไงเออใส่หูอ่ะ
เขาก็ต้องให้เรา ต้องให้ใส่หูต้องใส่เอียร์ปรากฏว่าคือถ้าใส่ข้างที่เราเนี่ยไม่ได้ยินเลยเนี่ยเราจะไม่ได้ยินอะไรในวันนั้นเลยก็คือต้องใส่ข้างที่เราเนี่ยหูเสียแล้วก็เปิดดังสุด
อ่า อ่า อ๋อ
สมมติว่าเพื่อนด้วยกันใส่สามอันใช่ไหมเพื่อนก็ต้องหลีเบาเองของอันที่ต้องเปิดดังสุดอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ๋อ
ต้องใช้วิธีนั้นเออ
รักษาไหม
คือถามหมอแล้วหมอบอกว่าต้องผ่าตัดแต่ก็ไม่รับรองผล
อืม
ว่าจะผ่าตัดแล้วได้ดีหรือเปล่ามันจะหายไหม
อืม
วิธีการก็คือเราก็ต้องแบบเรียนภาษามือ เรียนภาษามือ
ไปแล้วเพื่อน
แล้วก็อะไรรู้ไหมอ่านดูแกะปากแกะปากดูแกะปากเพื่อนอ่ะจริงๆ
บ้าแล้ว เออ
อ่า
เออ
ช่วงโควิดสื่อสารใครไม่ได้เลยทุกคนใส่แมสหมดพูดอะไรวะ
ลำบากแล้วเบาด้วย
ลำบาก ลำบากคือพอถอดแมสปุ๊บโอเคโอ้รู้
เออ
เออเอาต้องอ่านปาก
เรื่องอันนี้ ต้องอ่านปากหมีป่า
หมีเออหมีป่าหมีป่า
หมีป่าเอ่อ อูอูลา
รวย โอ้ย นี่แต่ดีดีดี
นะเอาไปไหนอะไปไหนอะ
อ่ะกลับแล้วฮะ
เอาหมุนข้อต่อไปไงหมุนข้อต่อไปไง
เดินไม่ได้เลยเหรอ
เหงาเหงา
เออเหงาอ่ะ
เหงาอ่ะ
ไม่อยาก
ชอบอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ไม่อยากอยู่กับงูพิษสองคน